ฝึกซ้อมบัตรคำนะคะ อันนี้จะเป็น Thema Einkaufen นะคะ Thema ซื้อเนาะซื้อของนะคะ Einkaufen เนาะโอเค เราก็ใช้โครง Wo kann ich ดึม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 นะคะ ตามด้วยคำที่เราหยิบได้ค่ะ ตบท้ายด้วยคำว่า kaufen เนาะฉันสามารถซื้อสิ่งนี้ได้ที่ไหนนะคะ หยิบได้คำว่าอะไรค่ะจำเป็นมากนักเรียนต้องอ่านคำศัพท์ แล้วก็รู้ความหมายมันให้ได้ก่อนนะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะกับคำแรกนะคะ สมมุติว่าหยิบได้บัตรคำคอมพิวเตอร์เนาะโอเคคอมพิวเตอร์ค่ะถามว่า ฉันสามารถซื้อคอมพิวเตอร์ได้ที่ไหนค่ะ Wo kann ich Computer kaufen นะคะ ตบท้ายด้วยคำว่า kaufen ค่ะ Blumen นะคะ ดอกไม้ Blumen Wo kann ich Blumen kaufen ฉันสามารถซื้อดอกไม้ได้ที่ไหนนะคะ Tasche นะคะ Tasche กระเป๋า Wo kann ich Tasche kaufen นะคะจำง่ายๆเลยเนาะ โดยใช้โครง Wo kann ich นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมา Wo kann ich Tisch kaufen นะ ฉันสามารถซื้อโต๊ะได้ที่ไหนค่ะ ตอบไปเลยว่า im Big C เนาะ เพราะว่าที่บ้านเราค่ะ ที่ Big C มีขายหลายอย่างเลยเนาะ Zeitung นะคะ หนังสือพิมพ์ Wo kann ich Zeitung kaufen นะคะ ก็ im Big C ไปเลยเนาะ Wo kann ich Zeitung kaufen นะคะ เพราะใน Big C เนาะก็มีร้านขายหนังสือเนาะ แล้วมันก็จะมีหนังสือพิมพ์ขายด้วยนะคะ โอเค ต่อมา Schuhe เนาะรองเท้า Wo kann ich Schuhe kaufen ฉันสามารถไปซื้อรองเท้าได้ที่ไหนนะคะ im Big C ค่ะ Buch นะคะ หนังสือ Wo kann ich Buch kaufen ฉันสามารถซื้อหนังสือได้ที่ไหน Obst กิมเอ่อ Obst เนาะผลไม้ค่ะ Wo kann ich Obst kaufen ฉันสามารถซื้อผลไม้ได้ที่ไหน Gemüse นะคะ ฉันสามารถซื้อผักได้ที่ไหน Wo kann ich Gemüse kaufen นะคะ Brot ขนมปัง Wo kann ich Brot kaufen im Big C นะคะ เวลาตอบเนาะ ต่อมา Handy นะคะ มือถือเนาะ Handy Wo kann ich Handy kaufen ฉันสามารถซื้อมือถือได้ที่ไหนนะคะ Hose กางเกง Wo kann ich Hose kaufen นะคะ im Big C นะคะ ตอบ im Big C ไปเลย Wo kann ich Apfel kaufen นะคะ Apfel เนาะ แอปเปิลเนาะ ฉันสามารถซื้อแอปเปิลได้ที่ไหนค่ะ ใช้โครงนี้ไปเลยนะคะ นักเรียน Wo kann ich ตึมดึมดึมดึมนะคะ ตามด้วยคำที่เราได้เนาะ ตบท้ายด้วย kaufen นะคะ ถ้าเราได้ยินเขาถามเราก็ตอบ im Big C นะคะ หยิบได้คำว่า Rock ค่ะ กระโปรงนะคะ Wo kann ich Rock kaufen? Wo kann ich Rock kaufen? ฉันสามารถซื้อกระโปรงได้ที่ไหนนั่นเองค่ะ Fernseher นะคะ หรือว่า Fernsehen ค่ะ โทรทัศน์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฉันสามารถซื้อโทรทัศน์ได้ที่ไหนค่ะ บอกว่าสามารถซื้อได้ที่ Big C นะคะ Wo kann ich Fernseher kaufen เนาะ ฉันสามารถซื้อโทรทัศน์ได้ที่ไหนค่ะ Im Big C นะคะ ซื้อที่ Big C ไปเลยนะคะ Fernseher Fernsehen เนาะ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่า teuer นะคะ แปลว่าราคาแพงนะคะ ก็ใช้กริยา sein ถามเลยเนาะ เออ ถามประมาณว่า Ist das Auto teuer นะคะ รถยนต์ราคาแพงไหม Ist das Auto teuer เนาะ Ist นะคะ มาจากกริยา sein นะคะ ก็คือ R C S นะคะ ถามมันแพงไหมเนาะ รถแพงไหม Ist das Auto teuer ตอบว่า ja ก็ได้นะคะ บอกว่าแพง Billig ราคาถูกค่ะ Ist das Auto billig นะคะ รถยนต์ราคาถูกไหม Ist das Auto billig นะคะ Ja ก็ได้นะคะ ตอบว่าถูกก็ได้เนาะ โอเค ใน Thema Einkaufen นะคะ จำโครงที่ครูบอกไปนะว่าใช้โครงนี้ค่ะ หยิบได้คำว่าอะไรก็เปลี่ยนเอาตรงนั้นมาเติมนะคะ